คนเราเนี่ยจะมีสี่อารมณ์ รักเกิดจากรัก รักเกิดจากเกลียด เกลียดเกิดจากรักแล้วก็เกลียดเกิดจากเกลียด นี่เป็นสี่อารมณ์ของมนุษย์ในโลก รักเกิดจากรักเป็นยังไง ถ้าโยมเนี่ย รักบุคคลที่สอง แล้วมีบุคคลที่สามมาพูดดีทำดีกับบุคคลที่สองที่โยมรัก ด้วยอาการที่น่าพอใจ โยมจะรักบุคคลที่สามนี้ทันที เรียกว่ารักเกิดจากรัก แต่ถ้าโยมรักบุคคลที่สองแล้วมีบุคคลที่สามมาพูดไม่ดีทำไม่ดีด้วยการที่ไม่น่าพอใจ โยมจะเกลียดบุคคลที่สามนี้ทันทีนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรักเพราะเหตุโยมรักคนนี้แต่มีคนมาทำไม่ดีคนนี้โยมเลยเกลียดคนนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าโยมเกลียดคนที่สอง พื้นฐานโยมเกลียดแต่มีคนมา ทำไม่ดีพูดไม่ดี กับคนที่สองที่โยมเกลียด โยมจะชอบไปคนที่สามนี้ทันทีเลย เดียวมันหนักๆนะเกลียดมันมานานแล้วใช่ไหม นี่เรียกว่ารักเกิดจากเกลียด แต่ถ้าใครพูดดีทำดีกับเขานี่โยมจะเกลียดคนนี้ นี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากเกลียด อารมณ์เหล่านี้มีอยู่ในทุกคนในโลกเว้นผู้ที่เข้าฌาน1 2 3 4หรือพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นทั่วโลกธาตุทะเลาะกันหมดสบายใจได้ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว เทวดาก็ทะเลาะกันเดรัจฉานสัตว์นรกทุกคนทะเลาะกันหมดเลย จนเป็นเรื่องไปถึงจอมเทพต้องมาถามผู้เจ้าว่า อะไรเป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง มันทะเลาะกันยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์เทวดามันทะเลาะกันหมดเลย พระเจ้าเลยตอบว่ายังไง บอกว่าดูก่อนจอมเทพ อิสสาและมัจฉริยะเป็นเครื่องผูกพัน เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งอิสสาคืออิจฉามัจฉริยะคือตระหนี่ ความอิจฉาการความตระหนี่ในสิ่งที่ตนเองรัก มันจะเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งจอมเทพถามต่อว่า แล้วอะไรเป็นเหตุปัจจัยของอิจฉาและมัจฉริยะพระเจ้าบอกว่าสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก โยมรักอะไรโยมไม่รักอะไรเกลียดอะไรเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้ว พระองค์จึงให้เราวางจิตเป็นอุเบกขาไงแล้วการทะเลาะกันจะไม่มี